สวัสดีทุกท่านครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับ Minecraft โลกใต้น้ำลึก ตอนที่สองแล้วค้รับผม
วู้ฮู
ในตอนแรกนะก็มีคนคอมเมนต์กันมาหลากหลายมากมายถึงเรื่องห่านนะครับผมก็เพิ่งเห็นว่าห่านมันไม่ได้กัดผม
เธอใส่ร้ายป้ายสีน้อง
ก็ใครจะไปรู้ว่าโอ้โหก็กระโดดปุ๊บมันแอ๊กเราก็นึกว่ามันกัดเรา
โถ่เอ้ย
เอาละครับวันนี้ พวกเราจะทำงานอยู่กับจะจบมังกรนั้นเนี่ยนะครับมาติดตามชมกันครับ วันนี้เราจะทำอะไรดีฮะเจบี
วันนี้เราจะไป หาเพชรกันค่ะ
จริงแต่วันนี้จริงๆอ่ะเขาอ่ะอยากจะทำตัวให้สมเป็นเจ้าสมุทรนิดนึงนะเราควรมีบ้านเจ้าสมุทรไงหนึ่งเราควรมีบ้านอยู่ใต้น้ำเราไม่ควรมาอยู่บนบกแบบนี้
เจ้าอะไรนะ จริงเหรอ
ใช่
สำหรับเราแล้วควรอยู่ใต้น้ำสินะ
ใช่เราย้ายกลับไปอยู่ใต้น้ำกันไหม
ได้แต่แป๊บนึงนะ
เอ้ยเอ้าหนึ่งสองอ่ะอีเนอีเอเนเอเนเอ
โอ้โหย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมา อีอืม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 เจ้าเหรอเจ้าเหรออืมอืมอืม
สู้กับอะไรอะ
อืม
สู้กับสลามยังลำบาก
โอ้โอ้ย
อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราย้ายเราไปอยู่กันใต้น้ำกันด้วยฮะ
แต่เราไม่มีอาหารกินเลยอ่ะ
เอาเราก็ต้องหาใต้น้ำกินไงใช่ป่ะเราเป็นเจ้าสมุทร
เธอแน่ใจนะจะขนไปหมดเลยเหรอไปสร้างก่อนแล้วค่อยขนไปหมด
เอา
เชื่อเขา
โอเคโอเคโอเค
ข้างล่างมันอันตรายมากเลยนะ
เราเป็นเจ้าสมุทรนะเว้ยเราเสียหน้าแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
เสียหน้าอะไร
เสียหน้าดิเป็น
ยอมเสียหน้าดีกว่าเสียชีวิต
<laughs> โอเคโอเค มา ดูนี่เรายังแพ้สาหร่ายอยู่ไหมเฮ้ยเราไม่แพ้สาหร่ายแล้วนะเธอ
เธอเอ้ยตาย
เธออ่อนแอจัง
ตัวอะไรไม่รู้
<gasps> ทำร้ายเราไหมอะ
เห็นไหม
ทำร้ายเราไหม เฮ้ยมันไม่ทำร้ายเราตัวอะไรไม่รู้แต่มันไม่ทำร้ายเรา
ทำ
ไม่ทำก็เขาไม่โดนทำร้าย
เธอเนี่ยเข้าข้างคนผิดตั้งแต่หานแล้ว โอ้
<laughs>
ย โอ้ย
เป็นอะไร
ตายจะตายเอา เธอไม่เห็นเหรอตัวอะไรอ่ะ
เขาไม่โดนนะเขาถึงบ้านแล้วเนี่ยเขากำลังจัดแต่งบ้านอยู่
ฮะ
เอ๊
โอ้ยตัวอะไรไม่รู้
<laughs> กระดกลิ้นด้วยนะประเด็นอะไรไม่รู้
ข้าวก็ไม่มีกินเออ
เธอทำไมเธอตายอ่ะเธอโดนอะไรอ่ะ
เธอมาดูหน้าบ้านดิ
อ๋อเธอฆ่ามันก่อนสิฟันมันจากใต้น้ำสิมันทำอะไรเธอไม่ได้หรอกโอ้โหของหล่นเต็มเลย
อ๋อ
เก็บไว้ก่อน
จะตายอีกแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เราต้องใช้แต้น
โอ้ยใครอีกเนี่ยออกไป เออ
ทำตัวให้สมเป็นเจ้าสมุทรหน่อย
ขอเป็นหนังสือดีกว่า
<laughs> โอ้ยจะตายแล้วเธอ
จะเป็นบทเรียนให้เธอ
จะตายแล้ว เธอเอาของไป
เอ้ยเธอ
อันนี้นี่นี่นี่
ของไปไหนหมดอ่ะ
เธอจะขึ้นมายืนบนบก
ลืมของอยู่ไหนเอามา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เธอแล้วกางเกงรองเท้าไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ เด้อใต้น้ำด้วย
เธอ ทำตัวให้สมเป็นเจ้าสมุทรหน่อย ทำตัวให้สมกับเป็นเจ้าสมุทรหน่อย
เอาไปดูดิเอาไปดูดิ
เธอ รองเท้าเขาไปไหน
เขาไม่รู้เขาเก็บมาได้ เธอตัวอะไรอ่ะ
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ เขาเจอรองเท้าละ
เฮ้ยเธอเออไม่เห็นเหรอนี่
อะไร
ข้างล่างเธอได้ไง
มามาเอารองเท้าฮะ
เธอไม่เห็นเหรอ
เว้ยเออเออออกไปออกไปอยู่บ้านเนี่ยดีที่สุดแล้วเขาบอกเลยเราจะดันทำไม
ไปดูดิ จะดู
จะดันทำไมออกไปเข้าไป
จะไปดู จะไปดูก่อน
เข้าไป เข้าไปเพิ่งดู
โอ้ย
คิดดีแล้วหรือ
โอ้ยขนลุก
อุ้ย
เธอตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
เธอ เธอเอาธนูยิงแป๊บนึง
ลองนี่ลองนี่ลองนี่ โอ้ยหลอนเลยเสียงหลอนเลยเธออย่าขวางทาง
ไม่เท่าไหร่หรอก โอ๊ย
เธออย่าขวางสิ
หลบสิ
ไป
เฮ้ย แป๊บนึง
เอาดิเอาดิ
เธอคอยดูได้เลย
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้นี่
แวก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 
เป็น
เสียง
เป็น Ender แต่อยากเป็นเป็ด โอเคตายละ
เออเขายิงไปสองดอกมันไม่เจ็บเลยอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเธอ เฮ้ยมันขโมยอาวุธเขา
เธอทำไมมันตก เธอยิงในธนูไม่ได้หรอ
ในน้ำ ในน้ำยิงธนูไม่ได้
ในน้ำในน้ำยิงไม่ได้
ต้องใช้เธอจะเก็บของเขาจะเก็บของเขาจะเก็บของเขา
เพิ่งรู้ อ้า ตัวอะไรไม่รู้
<laughs> เธอของเขาไปหมดเลยอ่ะ
เขายังไม่ได้เก็บเลย
โอ้โห skeleton
ว้า
เธอลองมาขโมยอาวุธไหนเนี่ย
ว้า ว้า
ขอดาบคืนขอดาบคืน โอ้ย
โอ้ อุ้ยปลาเต็มเลยเธอมีของกินแล้ว
เธอ เธอขอดาบคืน เธออย่าไปกินปะ
เออ โลกนี้มันโหดร้ายมากเลยอะ
เออ
เธอถ้าสมมติแบบ ต้องรักษาชีวิตแบบซีรีส์มันฝรั่งนะบอกเลย
เออนี่ไป
แล้วของเขาไปไหนหมดเนี่ย
นี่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 อยู่นี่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 
เธอปลา
อยู่นี่
กินปลาแล้ว
อยู่นี่มาเอาของก่อน
หิว
เนี่ย
ไหน
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาพวกนี้มันหน้าตาน่ากลัวไปหน่อยเขาว่าเอามากินก็ดีเหมือนกันนะ
เอ้า แล้วไหนบอก
มันไม่ใช่ปลาที่ดูน่ารัก
เธอเราเป็นเจ้าสมุทรเนาะ
มันไม่ใช่ปลาที่ดูน่ารักไงเธอมันเป็นปลาที่เป็นศัตรูกับเราไงเขาว่า
เธอเธอตัดสินปลาที่หน้าตาเหรอ
ใช่ ปลามันกินได้เหรอ
กินได้ เธอลองกินก้างดู
เฮ้ยมีก้างด้วย
เธอลองกินดู
ไม่กินจะกินทำไมเราก็รู้อยู่ว่าเจ็บ เธอต่อไปนี้นะจากประสบการณ์ที่เราเล่นโลกซอมบี้และมันฝรั่งมานั้นเนี่ยมันทำให้เขา
และ
<laughs> มันทำให้เขารู้ว่าเราควรจะเก็บของทุกชนิดที่อยู่ที่พื้นโอเคไหม
เออ
ทุกอย่างเราจะเก็บให้หมด
ถูก
มันต้องมีมันต้องมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอน
ถูก ถูกเธอเราจะเอาไงกับตัวล่างดีอ่ะ
<laughs> เขาก็ไม่รู้ว่า เราว่ายไปมัน
มันกำลังเล่นกับแมงกะพรุน
ไม่เรา
เธอปลาไหลปลาไหลปลาไหลปลางูปลางูงูงู
เสียงอะไรอ่ะ งูอะไร เธอเสียงอะไรอ่ะ
อะไรเดินอีกเนี่ย
<gasps> เฮ้ยแมงป่อง
ว้า
เดี๋ยว
ย
มันไม่ใช่แค่ใต้น้ำหรอ
โอ้ my gosh
แมงป่องตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ อุ้ย skeleton เธอถือโล่ด้วยเธอถือโล่ด้วยลองแมงป่อง
เออไม่มีโล่
นี่ต้องสู้ในน้ำไม่พอต้องสู้บนบกอีกเหรอเนี่ยอ้าย
โอ้ย ว้า
เธอแตกเลย เดี๋ยวในน้ำมันตายอ่ะเขาโดนระเบิดตัวแตกเลย
ทำไมชีวิตมันยุ่งยากขนาดนี้
โอ้ my god อะไรกันเนี่ย เออขโมยรองเท้าเข้าไป
เธอเขาเธอขโมยหมวกเขาไปอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้หมวกเขา
อันนี้หมวกเขา
หมวกเขาถังน้ำเขาก็หาย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เรานี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่
ขอขึ้นหน่อย
อยู่นี่ อ่ะ ทีหลังอย่าโยนในน้ำ เฮ้ยสลาม
ตัวอะไรอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าตีหัวเขาส
เขา เขาไม่ตีเธอสลามมันไอ้นี่
ิ โอ้ย
มันอยู่ไหนเนี่ย
เด้งอยู่ไปแล้ว
เขาตีไม่โดนอ่ะ
เสียเวลา เด้ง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 ไปข้างหน้าเด้ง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 ให้มันเข้าท่า
โอเคไปตายแล้ว
เด้ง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 โอ้ ไป
ไม่เขามีล็อบสเตอร์เนาะเขากินล็อบสเตอร์ดีกว่า
อุ้ย เธอบังอาจเอาล็อกเตอร์ไปกิน
เฮ้ยเผาได้ด้วยอ่ะ
ฮะ
หางล็อบสเตอร์ ส่วนน่อง
เฮ้ย
เฮียเฮียเฮ้ย
อ่า
เขาจะตายแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อ่าเธออ่ะ
ให้เขากินเถอะไหน
แกล้งเล่นเฉย
ว้าวหูยเพิ่มเพิ่มอาหารเยอะมากเลยอ่ะเอาล็อบสเตอร์ไปเผาอ่ะ เออ
ๆแล้วล็อบเตอร์อยู่ไหนอะ
เออ จัดการมันมาเจอบนบกอะเด็ก เคยคิดดูนะขนาดล็อบสเตอร์มันยังอยู่บนบกได้เลยอ่ะ
ไอ้น้องร้องดังมาก
แต่พวกเราอยู่บนบกไม่ได้เธอคิดดูเหอะว่าเรากากขนาดไหน
โอ้ย จริง แต่เราความสามารถของเราคือหายใจในน้ำนะพวกมันทำไม่ได้
มันทำได้ดิ เธอหอยซิเขาจะไปตัดไม้
โอ้ย
เดี๋ยวเรากลับไปจัดของที่บ้านก่อนเอาโต๊ะคราฟมาด้วยไหมเหลือวันนี้แหละ
เว้ยขอโทษ
อะไร ตีไม่ค่อยโดนในตัวเนี้ย
เออมันเด้ง
ตายละ ไป
และนี่ก็คือที่ที่เรากำเนิดเรา
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
นี่หลังนี้ นี่นี่นี่
แล้วบ้านใครล่ะเนี่ย ก็บ้านเราหมดนั่นแหละ
มาจัดแจงสิเอาของมาด้วยเอาของใส่กล่องเลย จัดแจงสิอันนี้กล่องอาหารอันนี้กล่องอะไรเงี้ย
เขาลืมหยิบไอรอนมาเธอ
แล้วค่อยหาก็ได้ อืม เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย มาดิมาอืมเฮ้ยดาบเขาพังเธอ ขอยืมดาบ
เธอหลบ
ขอยืมดาบหน่อย
อ้าว
ไม่
เฮ้ย
เออ โอ๊ย
เฮ้ยมีเซ็ตเกาะด้วยเหรอ
เออดาบเขาพังไปแล้วดาบมันไหลไปแล้ว
เอา
ทำไงอะ โหมันเป้งปองปังปองปังเลยอะชุดมันหนามากอะ
ว้าย
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ดาบหายเธอโยนดาบให้มันเฉยเลย
เอา
ขออาหารด้วย ขอเขาขอดาบหน่อยดาบหินก็ได้เจอแล้ว ใจดีซะด้วย โหดาบมันยาวด้วยเนี่ย อาจจะได้ของดีก็ได้นะเนี่ยอืม ตายแล้ว ได้อะไรอ่ะ ได้อลอยอลอยแข็งแข็งแรงอลอยแปลกๆคืออะไรไม่รู้ เก็บให้หมดจากประสบการณ์เก็บให้หมดทุกชนิด
โอ้ย อ๋อ โอ้ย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 
เธอโดนปลาไหลโอ้ย ทำไมน้องเป็นงั้นน่ะ
ทำไมน้องเขาไม่
<laughs> จุ๊บ
อุ้ยดูดิ
ไฟน้องกำลังอย่างนี้ด้วย <laughs> กำลังดูดอยู่ <laughs> เออทำอะไรกับน้องเนี่ย
ไม่รู้แต่เขากลับเข้าบ้านไม่ได้
<laughs> มันต้องประตูออกไม่งั้นทรมานน้องเด้อ
ให้น้องอยู่งั้นนะเป็น นางกวัก
โอ้โหเธอโหดร้ายมาก เฮ้ย แล้วทำไมปล่อยหมุนอย่างนั้นน่ะตีประตูออกเถอะ
หมาหมุน
<laughs> โอ้ยเหลือจะเชื่อเลยวะ
เนี่ยถ้าสมมติสมมติเธอจะไปข้างนอกใช่ป่ะ
อือฮะ
โอ้ยน้องเข้ามาแล้ว
เอามาเลี้ยงเหรอ
ใช่เธอจะออกไปข้างนอกใช่ป่ะ เธอก็เอาน้องไปด้วยมันก็จะบรื้อบรือ
มันต้องมีเชือกก่อนนะดิ เอาละเราน่าจะอยู่รอดได้บ้างแล้วล่ะ เหลือไปหาอาหารมาเก็บไว้กิน ปลูกแถวนี้จะดีมาก
อืมมาเอาแล้ว
ถ้าเราสามารถที่
โอ้ยอะไรกัดเขาอ่ะเธอ
เฮ้ยน้องตามเขามาว่ะ
เธอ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 อะไรกัดเขาอ่ะเธอช่วยด้วย
ไม่รู้อ่ะ เอออุ้ยฉลามอ้ายเขาจะตายแล้วเธอเธอเบียดเขาเธอเบียดเขาโอ้โหโอ้โหเออ โอ้โหมันเฝ้าเลยเว้ยเฮ้ย อืมอืมมาสู้ก็สู้มามาไม่ไหวแล้ววะ จะอะไรนักหนาวะฮึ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 อืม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 
เฮ้ยตาย ไม่เห็นได้อะไรเลย
ได้ฟันมันมา เนี่ยเอาไป เออ เฮ้ย เธอเอาเอากางเท้าคืนมาเอาฟันมันไป เนี่ยได้นี่มาเอาไหมเดี๋ยวนี้
สะสมให้ครบสามสิบสองสี่
<laughs> เอาจอบเข้ามาด้วยอย่าเนียนอ๋อโอเคโอเคโอเค
อะไรอะไรไอตัว
<laughs> แล้วออกไปหาแร่ก่อนกันนะ โอ้ย ไป อย่างน้อยก็ได้สำรวจแล้วกันเธอไปด้วยกันไหม
ปะ
ตามเข้ามานะต่ำๆนะก้มต่ำๆไว้นะ ตรงเนี้ยมีเหมืองใหญ่ อยู่ไหนมา เนี่ยแถวเนี้ย เธอบล็อกนี้มันเรืองแสงด้วยนะเนี่ย เก็บไปใช้ที่บ้านดีกว่า
ไหน
ไม่รู้มันคือบล็อกอะไรแต่มันเรืองแสงด้วย
เรื่องแสนที่ดอกไม้หรือเปล่า
อ๋อ บล็อกที่หาได้จากปราสาทใต้น้ำนี่นาเนี่ย เก็บไปเก็บไปมันเรืองแสงได้เราต้องไปใช้ เชื่อไหมว่า
เธอไม่ขุดไอรอนตรงนั้นเหรอ
ได้ได้เดี๋ยวขุดดูเชื่อไหมว่าเราต้องใช้ในอนาคตแบบเวลาเราไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ย เราต้องขุดไอ้พวกนี้แน่ก็เอาไว้เป็นทางเดินไง
ทำไมอ่ะ
ปกติเราจะใช้ทอร์ชใช่ไหม
เหรอ
แต่ครั้งนี้เราจะใช้ไอ้ก้อนนี้แหละ
เหรอ
ใช่ เอ๊ะ มันเกิดจากบล็อกด้วยนะเนี่ยเราห้ามขุดบล็อกนะให้มันโตให้มันโตตามบล็อกเอา แล้วเราค่อยมาเก็บเกี่ยวผลผลิตตรงนี้
แล้วเราเอาบล็อกไปปลูกที่บ้านไม่ได้เหรอ
เขาขุดไอ้บล็อกทะเลทรายนี่แป๊บนึง บล็อกปลูกที่บ้านเออน่าสนใจแฮะ
เธอมีวิธีขุดเร็วๆไหมอ่ะ
ที่ขุดไอ้แล้วที่ขุด diamond ไง
เรามีอันเดียวอ่ะจะพูดถึงทำไมเรา
เนาะก็ถามก็บอกให้เนาะ อืม
ใครอุดรูอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย เธอ เธอ
เอออะไร
เธออุดรูเขาบ้านเขาเหรอ
ไม่เฮ้ย
เธอ
เฮ้ยมีตัวอะไรมาอยู่หน้าบ้านเลยอยู่นี่ทาง
มา ใช่เขาเห็นเลยเนี่ย
เสียงมันมันปลาน้ำลึกนะเนี่ยตัวเนี้ย
เออ ว้าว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 
เฮ้ยมันมาได้ไงอ่ะ ถ้าเราตีมันอ่ะ
น่ากลัวมาก
โว้วโว้ว อ่ะ เฮ้ยตีโดนอยู่
โอ้
มันสะเอิกมันสะเอิก
ไม่เสียวันโอก
มันสะเอิก
สะอึกสะอึกอะไร
อุ้ย <gasps> อุ้ยติดพิษด้วยอ่ะ มันเอาฉมวกแหลมๆมันเอาฉมวกไฟๆอ่ะทุบใส่เราเลยเมื่อกี้
มันมีหมวกด้วยเหรอ
ฉมวก มันมองไม่เห็นนะเนี่ย ตามันบอดด้วยเนี่ย
อ๋อ
แต่แต่เหมือนมันจะพุ่งมาทางที่เราอยู่เลยอ่ะ
ได้กลิ่นตดมั้ง
ตลก ตายอุ้ยดอกอะไรอ่ะ เฮ้ย ดอกของสองชิ้นแต่อีกชิ้นลอยขึ้นไปแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้เจอของแปลกของแปลก
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้กำลังกลับไปกำลังกลับไป ไม่ต้องทำปิดอันเนี้ย มันคือ
ปิดเถอะอันตราย
Echo of the Ship เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเราฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงแตรเป็นร้อยๆของเรือที่สูญหายไปในเขาวงกตน้ำแข็งอะแล้วก็ได้เอสกาเป็นเหมือนอาหาร จากปลาตัวนี้เหรอ อุ้ยของแปลกเธออุ้ยซึ่งไอ้ก้อนเนี้ยมันเอามาคราฟดาบได้
เอ้ยมันเป็นดาบที่ฆ่าฉลามอะไรพวกนี้เปล่า
แต่ดูก่อนขอดูนึงนะ มันมีดาบโอ้อาวุธเพียบเลย อันนี้เป็น underwater light sword โอ้มีแสงไฟใต้น้ำ ส่วนนี้เป็น divider เป็นดาบ medium น้ำหนัก สองพัน Sea Wolf Weapon Cutting Ability คือ Cutting เฮ้ย มีของทำให้ว่ายน้ำเร็วด้วย
เฮ้ย
เขาบอกว่า increase the swimming speed of nearby player plate plate afford to build underwater road lot น่าจะเป็นคาถานี้แน่เลย ไม่ใช่เหรอ อยากคราฟได้จังเลย แต่ไม่รู้หาจากไหน มีแค่ส่วนผสมเดียวเองอะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเราฟังดีๆ เฮ้ย เธอได้ยินปะ ได้ยินปะ เนี่ย เธอ
หึ
ได้ยินไหม
ทำไมเขาไม่ได้ยินอ่ะ
ลองไปถือลองไปถือ มาฟังดีๆ เหมือนเสียงแตรปะ
เฮ้ย
นะได้ยินปะ
หาเสียง เหมือนหนังสยองขวัญเลยอ่ะ
เอามามาเก็บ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 เธอทำกล่องไว้สำหรับเก็บของแปลกๆพวกนี้ได้ปะหนึ่งกล่อง
อืม
เอาไปไปเก็บเก็บให้ดีเก็บให้ดี
น่ากลัวจัง
อย่าเผลอกินเข้าไปนะของดีนั่นเลยเนี่ย
งำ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 
เฮ้ย กวนประสาทเก็บไม่เอาสิเอากล่องดีๆที่เอาไว้เก็บของแปลกๆสิ
แป๊บนึงต้องคิดค้นกล่องรูปแบบใหม่
นั่นเก็บไว้ในกล่องแรกก่อนแล้วกันนะ
โอเค
เดี๋ยวเขาคาบฉาดแป๊บนึง เดี๋ยวเขาจะลองปลูกไอ้ไอ้นี่ไว้ด้วยแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นที่เกิดของก้อนเมื่อกี้ มันเรืองแสงด้วยผมว่า work เธอไปไหนอ่ะ
อยู่ริม ว้ายเธอ
อะไร
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเข้าเลยเข้าบ้าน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 
เฮ้ยเข้ามา
เฮ้ย
ดูดไหมดูดไหม
มันไม่โดนมันมันน่าจะอยู่ข้างบนหัวแทนอะ
อ้ว
นี่ไงดูแล้วเห็นปะ
นั่นไง เลือดไหล
โอ้ยเลือดไหลเหมือนกัน
เลือดไหล โอ้ย เลือดไห
โอ้ยตายแน่
ล
ตายแน่เขาตายแน่
แล้วคิดไงมาดูดหน้าบ้าน
เอาไปเธอไป
เฮ้ยมันไหลมันไหล
เขาตายแล้ว
โอ้ย เอาไปดูดที่อื่นดีกว่า
สู้ยากมากอ่ะ
ดูดหน้าบ้านเท่ากับจบ
อย่าไปล่อไอ้หลามมาบ้านเราดิ
ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเอ้า
ไปละอุ้ย ยังไม่ ต้องสู้แล้วว่ะเธอข้างหลังเธออะ
อุ้ยตัวอะไรอะยาวๆอะ
ถามมาสู้ก่อน
เฮ้ย แย่แล้ว ของลอยขึ้นฟ้าแล้ว
อืม อืมอืมอืม เขาจะตายเขาจะตายเขาต้องเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวของหล่นเอื้อเข้าบ้านไม่ทัน
หมวกจะตุยแล้ว
มีไอรอนเยอะอยู่ เขาจะลองฆ่าพวกหอยพวกนี้มั้ยอยากรู้ว่ามันจะได้วัตถุดิบอะไร พวกแมงกะพรุนพวกเนี้ย อุ้ยติดพิษด้วยแมงกะพรุนน่ะ
โอเค
ตัวชาเลย ไม่ดับอะไรด้วยแต่ตัวเขาชา โอ้ย
หรอ
เนี่ยแมงเพราะแมงกะพรุนน่ะเขาตัวชาแล้วมันว่ายน้ำไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยว้ายว้ายว้าย แล้วก็มาแล้วก็มาปิดประตู
โอ้โห หลอน
โอ้โห
หลอนครับ โอ้โห
ตกใจปลาเปล่าตกใจไว้ถูก
น้ำหกเลย มันต้องฆ่าว่ะไอ้ตัวเนี้ย เออ
เฮ้ยอย่า
ชุดแตกเลย โอเคมันที่ไม่โดนมันมีระยะเวลาอยู่ โอเคโอ้ยมันพุ่งใส่เลยอ่ะ
น่ากลัว
มันไม่ไหวไม่ไหว หมวกเขาแตกไปแล้วต้องคราฟอันใหม่ ไอรอนเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
ไอรอนอยู่กับเขา แป๊บนึงอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ขยับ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 
<gasps>
โอ้ยมันพุ่งเธอเห็นไหม
เห็นดิตายแล้วเขาจะตายแล้วเนี่ยเธอตีมันดิ ตีแล้วถอยนะถอยถอยถอยเฮ้ยมันหนีเหรอ
หนีมันใกล้ตายแล้วนะ
มันไม่หนีเออ
เอ้ย
แล้วบอกมันหนี
<laughs> มันพุ่งมากเลย
เอออาวุธเขาเธอต้องสู้มันเขาจะตาย
เขาจะสู้ให้แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
เขาตายแล้ว โอ้ย <laughs> สุดท้ายก็ตายทั้งคู่
เฮ้ยมันตายปะมันตายปะ
ตายไหม
ตาย
ตายแล้วอุ้ยได้ของใหม่ด้วย
อะไรอ่ะ
เออไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านเก็บของก่อนนึงของลอยเต็มฟ้าเลย
เขาตีแบบว่า
<laughs> ไปดูซิเราได้ของใหม่อะไรมาฟินน่าจะเป็นครีบของไอปลาตัวเมื่อกี้ที่อยู่หลังบนหลังมันอะ
อือหือ
เฮ้ยเอามาคราฟชุดมันได้ด้วยอะเธอ แต่ว่า โอ้โหเราต้องหาอะไรอีกเยอะเลยอะต้องหาฟันมันอีกอะ ฟันในตัวเมื่อกี้ เราถึงจะมาคราฟชุดมันได้
เฮ้ย
แล้วชุดมี ability ด้วยนะ อย่างหมวกอย่างเงี้ยอืม เพิ่มเพิ่มพลังให้กับ อาวุธที่เป็น Sea Wolf Class อ๋อถ้าใส่แล้วมันจะเป็นโบนัสเหรออืมการที่เราทำ
เยอะ
damage ในน้ำจะทำให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกวิ ถ้าใส่เต็มเซตศัตรูที่โจมตีเราจะติดพิษสี่วิโกงมาก
อือหือ
โหอยากได้เลยอะเธอเพราะเราต้องไล่ตัวเมื่อกี้แล้วล่ะ
หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้ค่ะหนูอยากได้เธอเธอเขาทำกับดักได้
เดี๋ยว ฮะ
เธอดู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 กับดักเขา
ไหน
เมื่อกี้มันดักซอมบี้ได้ มันดูดใช่ปะแล้วของก็
อ่าฮะ
drop ลงมาตรงเนี้ย
เหรอ
ใช่
อ่า
เขาคิดค้นได้
อืม
น้องมา
อย่าไปยุ่งกับน้องนะน้องไม่ทำอะไรนะน้องปกติ
อ๋อเหรอ
<laughs> น้องมา ของแปลกใหม่เยอะดีอ่ะแต่ว่าเราโหเราจะมีโอกาสได้ไหมอ่ะที่เราจะทำของพวกนี้ขึ้นมา <laughs> เป็นไปได้ยากมากเลยอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อใน
มี
part หน้านะครับโลกใต้น้ำทะเลลึกจะเป็นยังไงต้องรอติดตามชมกันถ้าเกิดชอบคลิปฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับและมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าครับ bye bye
บ๊ายบาย